เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า camera feed ครับ เกมนี้ว่าด้วยเรื่องราว คุณคือคนหนุ่มที่กำลังจะหางานทำและหลังจากที่คุณได้ข่าวว่าโกดังใกล้ๆบ้านกลับมาเปิดทำการอีกครั้ง ประกาศหาเวรยามกะกลางคืน คุณจึงไม่รอช้าที่จะไปสมัครงาน เพราะคุณคิดว่านี่เป็นงานง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคิดครับ ก็นั่นแหละฮะ เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เรื่องเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับเรา หรือสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเป็นยังไง เราลองไปรับชมกันเลยครับ โอเค เปิดมาก็อยู่อย่างนี้เลย ไม่มีอะไรเลย อันนี้แหละ บ้านเหรออุ้ยตัวเราเดินช้าเนี่ย เดินช้ามาก นี่คือเดินแล้วเหรอ <laughs> นี่เมาส์ผมเร็วไปนิดหนึ่งนะเนี่ย ผมลดความเร็วเมาส์นิดหนึ่งครับ อีกนิดหนึ่ง <laughs> โอ้โอเค ความเร็วประมาณนี้น่าจะพอได้ครับ ในบ้านเหมือนเป็นบ้านมั้งครับ น่าจะเป็นบ้าน มัน ชั้นสองเหรอ ทำไมอ่ะ นี่ผมยกเมาส์นะ ถ้าคุณเห็นเมาส์สั่นคือผมยกเมาส์ <laughs> โอเคครับ นี่น่าจะเป็นในบ้านครับ เราเข้าไปด้านในไม่ได้นะครับ โอ้โห แต่หน้าแบบ มันเคว้งๆเหมือนความฝันมั้ง ใช่ไหม ดูสิ ภาพมันเว้าๆนูนๆ โอเคฮะ สงสัยคงต้องลงด้านล่างครับ อุ้ย อะไรอ่ะ ใครอ่ะ ต้องลงไปหาใช่ไหม สวัสดีครับ อุ้ย camerafeed เกมโดย Atom Pixel ครับ ไง อะไรนะ เขาเรียกอะไร Camera Guy คือเหมือนคนเฝ้ากล้องอะฮะ ไงคนเฝ้ากล้องคนใหม่ งานของนายมันง่ายๆมากเลยนะ ก็แค่จ้องจอเข้าไว้ แล้วก็ทุกๆอย่างปลอดภัย นายไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าเรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นหรอก ถ้านายเบื่อก็แค่ลองออกไปดูรอบๆ ขอให้โชคดีนะ ประมาณนั้นครับ น่าจะมาจากหัวหน้ามั้งครับ ป้ายของหัวหน้า โอเค เราเดินเร็วขึ้นละ นี่ใช่ไหม ไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลยเงียบๆครับ เป็นเกมที่ไม่ได้ใส่เพลงใส่อะไรมา โอเค นี่คือการจ้องจอที่เขาบอกเลยนะ นี่จอหรือภาพนิ่งเนี่ย วิดีโอหรือภาพนิ่ง แต่มันก็คงจะไม่มีอะไรขยับหรอก เรามาเฝ้าโกดังใช่ไหม นี่น่าจะเป็นด้านล่างครับ แล้วมีห้องประมาณสามห้องหรือสองห้องวะน่ะ เพราะว่าตรงนี้เหมือนจะมาจากทางเดียวกันมาครับ จากโกดังด้านหลัง น่าจะคนละด้านครับไอเนี้ยน่าจะมาจากคนละด้านผมดูละเพราะมันมีไอ้กล่องเนี่ย ลังสีน้ำเงินประมาณนั้นครับ ส่วนอันเนี้ยน่าจะเป็นอีกที่หนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ายังไงเรามีวิทยุด้วยครับเผื่อฟังเล่น แล้วทำยังไงอะนั่ง ไม่ก็คือถ้าเรานั่งดูเราเบื่อแล้วก็ออกไปเดินใช่ไหม แต่จริงๆนะการไปเดินมันไม่ค่อยดีเท่ากับการที่คุณมานั่งจ้องจออย่างเงี้ยเพราะว่ากล้องมันมีหลายตัวใช่ไหมมันเห็นได้หลายที่ถ้าคนเฝ้ากล้องวงจรปิดเขาไม่อยู่กับที่แล้วเขาแค่เดินออกไปอ่ะคุณเห็นได้ในที่ที่คุณไปเท่านั้นแต่ในที่อื่นคุณจะไม่เห็นไงเพราะฉะนั้นการออกจากจอเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ครับ โอเคไหนลองแต่ว่าเกมนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเราลองออกไปดูแล้วฮะกด E เพื่อเปิดประตู โอ้ เป็นห้องครับ ต้นไม้สูงขนาดนี้เลยเหรอด้านนอกน่าจะเป็นต้นไม้ครับใช่ไหมพอข้างนอกมันดูมืดมันดูแปลกตาไปเลยนะเนี่ยประมาณนั้นครับ อ๋อแปลกตาจริงด้วยต้นไม้แบนๆ <laughs> ต้นไม้ PNG ก็ นั่นแหละฮะก็คือเขาทำงานใกล้บ้านเนาะด้วยความที่ว่าพอเป็นงานใกล้บ้าน เขาคุ้นเคยกับแถวนี้ดีอยู่แล้วแหละ ตัวเราเองคุ้นเคยกับแถวนี้ดีพอข้างนอกมันมืดมันก็ให้บรรยากาศที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนั่นแหละครับ มีน้ำให้กินด้วยมีกาแฟมีน้ำหวานให้กินด้วยอุ้ยที่นี่ดีนะเนี่ยสวัสดิการดีนะเนี่ยแถมมีเหมือนจะเป็นขนมด้วยครับ ตอนแรกผม ทำไมมันเหมือนเป็นซอสอะซอสมะเขือ มายองเนสมัสตาร์ด <laughs> ที่นี่เขาทำเบอร์เกอร์ด้วยเหรอครับ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย โคโคลาด้าสคูน่าอะไรอะ ช็อกโกแลต มันเป็นแท่งอย่างนี้ โอเคฮะ มีอะไรเอ่ยตรงนี้มีทีวีมีแคสเซ็ตเทปด้วยครับโอ้เก่ามากเลยนะเนี่ยถ้ามันมีไอ้แคสเซ็ตเทปอย่างนี้ป่ะโอ้โหแม่งยุคเก่ายุค80มั้งเนี่ย ถ้านายต้องการสิ่งนั้น ทำงานให้กับสิ่งนั้นสิ คำคมบ้านไหนวะเนี่ย <laughs> โอเค เวลาเท่าไหร่แล้วครับ ตีหนึ่ง ยี่ไม่ใช่ ตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีประมาณนั้นครับ ห้องนี้มีอะไรไหมเปิดได้ครับ ห้องน้ำครับไม่มีกระจกไม่เห็นหน้าตัวเอง ไม่เห็นขาด้วย โอ้สะอาดมากเลยอะ ห้องน้ำที่ทำงานเก่าของฉันมันไม่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือมันสกปรกมากกว่านี้แน่ๆแหละ ก็ทำไงได้ล่ะคนมันเยอะเนาะ มี สมุดโน้ตกับโทรศัพท์ครับ ก็คือเราเดินดูรอบๆใช่ไหมอ่ะปิดประตูไว้ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะถ้าเกิด มีอะไรขึ้นมาเราจะได้เช็คจากเสียงประตูได้ เพราะเราคือ เวรยามนั่นแหละฮะ <laughs> กำลังจะคิดคำอยู่แต่ไม่รู้จะพูดอะไร โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูด้านล่างแล้วกันเนาะ interact อะไรอ่ะ อ๋อมันคือ interact เปิดประตูตรงนี้ครับ อ๋อนี่ไงไอ้กล้องที่เห็นก่อนหน้านี้คือน่าจะมองมาจากตรงนี้ครับนี่ไงกล้องวงจรปิดครับ โอเคเกมเงียบๆดีครับ ผมก็จะพูดไปเรื่อยเนาะ มีกาแฟด้วยครับโอ้เป็นลาเต้ด้วยทำลายด้วย โอ้ โหมีแก้วกาแฟ แถมทำลายอย่างสวย บ้ามีคนชงกาแฟเก่งขนาดนี้ในบริษัทได้ยังไงแล้วขอถามเรื่องหนึ่งนะ แล้วทำไมถึงมีแก้วกาแฟแล้วไม่มีคนทำงานนะทำไมผมอยู่คนเดียวอ่ะแล้วเขาทำกาแฟมาตอนกลางคืนให้ใคร ที่นี่บริษัทดูมีความสุขดีนะฮะ <laughs> โอเคมีอะไรอีกไหมข้างนอกเช็คเสมอครับเพราะเราคือ ยามนั่นแหละ <laughs> โอเคครับลองเปิดตรงนี้ดู โอ้ที่นี่ดู มืดมากเลยนะเนี่ย ประมาณนั้นครับ ก็นี่น่าจะเป็นโกดังเก็บของครับมี กระเป๋ากล่องใส่ของเอกสาร เหมือนเป็นรับเหมาเป็นโกดังเก็บทุกๆอย่างมั้งครับเป็นเขาเรียกอะไรบริษัท โกดังประมาณนั้นมั้งผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไร นี่มีอ๋อนี่ไงเป็นแพ็คน้ำจริงด้วยเป็น ลังน้ำมีกล้องครับนี่ไงกล้องมาจากฝั่งนี้ก็จะเห็นจากมุมนี้เนาะ อุ้ยของมีหลากหลายมากเลยอะ หลากหลายจริงนะ มีโต๊ะ ทำงานเอกสารแล้วคิดตังค์โอ๊ยมีโทรศัพท์ครับ ด้านนอกครับ โอเคครับ ไอ้นี้น่าจะเป็นสวิตช์ไฟมั้งครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเช็คโทรศัพท์ก่อนนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เสียงมีคนกลั้นขำครับ แล้วก็วางสายไปแล้วอ่ะเหมือนมีคนกลั้นขำครับ What ผมว่าแปลกๆละผมลองเข้ามาเช็คกล้องดูก่อนละ โอ้ห้องด้านล่างไฟมันดับครับ ผมมองไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่าไฟมันดับ ด้านล่างไฟดับครับด้านล่างไฟดับเดี๋ยวผมขอลงไปเช็คก่อนนะเขาบอกว่าด้านล่างไฟดับปิดประตูก่อน ปะ ไฟดับเหรอบ้า เราเพิ่งขึ้นมาเอง เช็ครอบๆดีๆครับทำไมไฟดับวะ ฮัลโหล มีอะไรไหม เชี่ย โอ้ ไปดูกล้องครับรีบไปดูกล้องก่อน เผื่อเราเจออะไร จะได้เห็นผ่านกล้อง โอเคแม่งเห็นจริงด้วย Everything is not safe because bad thing will happen ทุกอย่างไม่ปลอดภัยแล้วเพราะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นแล้วยังไงล่ะแล้วมึงบอกก่อนหน้านี้ว่ามันปลอดภัยอ่ะ แล้วไหนมึงบอกว่าก่อนหน้านี้มึงบอกว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะทำไมป้ายมันเปลี่ยนได้ยังไงอ่ะ โอ้ my god what the hell คือทำไงดีอะแจ้งโทรหรืออะไรเราต้องลงไปลองโทรไหมโทรไหมโทรหาหัวหน้าโทรเรียกตำรวจเลย ไม่ได้กดโทรไม่ได้ ลงไปไหม อย่างน้อยเราเป็นรปภนะเราเป็นยามกลางคืนนะ เราต้องไปเช็คสิ ไหน อุ้ย มันโดนปิดครับโดนปิดด้วยไม้ด้วยทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ แล้วโดน what the fuck อะไรอ่ะต้องการค้อน ต้องการค้อน เชี่ย แล้วของมันรื้อเราไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย มันกันไว้อะไปไหนค้อน เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน จะมีอะไรอีกไหมวะ กลัวค้อนทุบหัวมันเลยได้ไหม อุ้ย เชี่ยมันยืนอยู่นั่นน่ะ มันมองมาทางนี้หรือมองไปทางไหนอะเชี่ยไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูออกเลย <laughs> อยู่ลีอ่ะ หลังจากผมบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาบอกว่าผมน่าจะเป็นบ้าเพราะว่านอนน้อยฮะ ถึงอย่างนั้นผมก็ออกจากงานอย่างในทันทีครับ Atom Pixel ครับเกมโดย Atom Pixel โอ้ คือมันไม่ได้จ้ำไม่ได้แรงนะแต่ว่าบรรยากาศมันด้วยความเงียบอ่ะมันกดดันนะก็ถือว่าไม่ได้น่ากลัวมากขนาดนั้นแต่คือมันดูแบบcreepy ดี โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับ Camera Feed ครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ